ตอนที่สามสงครามไม่หน่ายกลยุทธ์ เป็นโจรต้องโกยไว ร่างหมึกที่วิ่งตรงไปทางทิศเหนือทีท่าของร่างอักษรหมึกนี้ออกจะทุรักทุเลและดูสามัญเชื่องช้าเป็นที่สุด ข้าจับตัวมันได้แล้ว สองบุรุษสำนักยุทธราชาหมัดขุนเขาคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างดีใจ แม้จะไม่คาดหวังมากก็ตาม ว่าจะจับจอมโจรโสโครกหน้าผีได้ อีกหนึ่งร้องโห่หลังจากโยนเชือกเวทที่กำลังจะตะครุบร่างอักษรหมึกของหลิวเช่อได้ หากเพียงแต่ว่าในพริบตานั้นก่อนเชือกเวทจะสัมผัสร่างหมึกของหลิวเช่อ ในตาของร่างหมึกของหลิวเช่อคล้ายฉายแววเจ้าเล่ห์ที่มีประกายขึ้นมาซะงั้น หรือนี่คือร่างจริงของหลิวเช่อ ร่างอักษรหมึกตอนนี้อยู่ดีๆมันก็พุ่งตัวพลิ้วราวกับสายลม ท่าย่างก้าวภูตผีทำมันหายตัวหนีเชือกเวทได้อย่างง่ายดาย และเพียงแค่อึดใจร่างอักษรหมึกของหลิวเช่อนี้ก็พุ่งไปไกลหลายสิบจัง มันคือร่างจริง ผู้เล่นระดับปรมาจารย์หลายคนตกตะลึง ตอนแรกคล้ายจะตัดใจแล้วว่าไอ้ร่างหมึกนี้คือตัวปลอม ตอนนี้พออยู่ๆเห็นร่างอักษรหมึกอยู่ดีๆ ก็พุ่งตัวราวกับมีชีวิต แต่ละคนต่างพร้อมใจกันรีบระเบิดสมบัติวิเศษในกระเป๋าของตัวเองออกมา บ้างใช้ยันต์ บ้างใช้ยา มีดบินเวทถูกซัดออกมาว่อนไปหมด ทั้งหมดหมายไล่ตามและหยุดการหนีของหลิวเช่อให้เร็วที่สุด หากแต่ในขณะนั้นเอง อยู่ๆผืนป่าก็คล้ายมีกลิ่นอายแห่งความตายปรากฏ เสียงหัวเราะน่าหวาดกลัวดังในลำคอของใครบางคน พร้อมร่างสูงใหญ่เดินก้าวเชื่องช้าออกจากต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ไอ้หน้าผี คนที่รู้จักแกดีที่สุดคือฉันสินะ เสียงนี้แผดดัง ผืนป่าระเบิดเป็นวงกว้าง พร้อมร่างบุรุษผู้หนึ่ง ยืนดักอยู่เบื้องหน้าร่างหมึกของหลิวเช่อ ร่างหมึกที่บิดพลิ้ว เพราะคลื่นเสียงตีลังกาหลายตลบ ก่อนร่างหยุดเหนือโคนไม้ที่หักงอ มันยันกายขึ้นด้วยสภาพไม่น่ามองเท่าไหร่ ตอนนี้ร่างหมึกของหลิวเช่อร่างสั่น สองมือเกาะกุม ก่อนจะโค้งกายและทรุด คุกเข่าอย่างขี้ขลาดตาขาว ข้าคุณชายใหญ่กวง เมื่อผู้เล่นได้ยินคำว่าคุณชายใหญ่กัว ตอนนี้ก็ต่างร่างสั่นสะท้าน นั่นเพราะคุณชายใหญ่กัวคือผู้เล่นอันดับหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ นอกจากนั้นยังอยู่ในทำเนียบจอมยุทธฝ่ายอธรรม อันดับหนึ่งในสามของผู้เล่นทั่วโลก ความยิ่งใหญ่ของคุณชายกัวคือตำนานอย่างแท้จริง ซึ่งต่างกับกัวเชี่ยนหนิงที่เป็นน้องสาวผู้เอาแต่ใจ นางยอดเยี่ยม หากแต่ในทำเนียบของนางที่ติดอันดับสี่คืออันดับของฝ่ายธรรมะของแผ่นดินใหญ่เท่านั้น หากแต่ถ้าวัดกันทั้งฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรม อันดับของกัวเชี่ยนหนิงเกรงว่าจะเป็นอันดับยี่สิบกว่าๆของตารางอันดับรวม นั่นเพราะในแผ่นดินใหญ่สำนักอธรรมเฟื่องฟูเหลือเกิน ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะชื่อเสียงและผลงานของคุณชายกัวในหลายปีมานี้ที่ว่ากันว่ายอดเยี่ยมและโหดร้ายเกินบรรยาย หากใครคือศัตรูของคุณชายกัว บทลงโทษนั้นไม่อาจจะพูดด้วยปากได้ คุณชายกัวข้าข้าน้อยจะส่งให้เดี๋ยวนี้ คุณชายใหญ่กัวแสะยิ้ม หมัดชกของคุณชายใหญ่กัวดูสามัญ หากแต่มันกลับหลอมรวมพลังธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์ คล้ายไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นควรทำได้ ปราณที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ มันควรเป็นของบอสหรือมินิบอสระดับสูงของเกมเท่านั้น ศีรษะร่างหมึกของหลิวเช่อระเบิดเละตามคลื่นพลังไร้รูปที่พุ่งมาจากหมัดเบาของคุณชายใหญ่กัว ก่อนที่ไม่ช้าด้านหลังร่างหมึกผืนป่าจะเกิดการระเบิดเสียงดัง อานุภาพทำลายล้างขนาดนี้มัน ปืนใหญ่ชัดๆ คู่สั้นร่างอักษรหมึกของหลิวเช่อกลายเป็นน้ำหมึกเหลวซึมสู่ผืนดิน คุณชายใหญ่กัวยืนนิ่ง มันไม่ได้แสดงทีท่าผิดหวังมากนัก แต่ถึงอย่างนั้นก็มีน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ดังออกมาจากปากเบาๆ ในขณะที่เดินเชื่องช้า ไอ้หน้าผี อย่าให้ข้ารู้นะว่าตัวจริงของเจ้าคือใคร คุณชายใหญ่กัวเป็นอีกหนึ่งคนที่มักต้องพบเจอไอ้หน้าผีในสถานที่เร้นลับต่างๆ หากแต่สุดท้ายสมบัติวิเศษจำนวนไม่น้อยกลับตกเป็นของไอ้หน้าผีแม้จะไม่ใช่ทั้งหมด แต่แม้แค่เพียงชิ้นคุณชายใหญ่กัวก็ไม่พอใจเช่นกัน นี่คือความเจ็บแค้นของคุณชายใหญ่กัว ลึกๆคุณชายใหญ่กัวถือว่าไอ้หน้าผีเป็นคู่แข่งที่หาได้ยาก เสียงหัวเราะเจ้าเล่ห์ดังออกมาจากพื้นสีหมึกที่ดูจะไม่มีอะไร ที่นี่คือจุดแรกสุดที่ทุกคนพบไอ้หน้าผีหลิวเช่อ ก่อนมันจะใช้เคล็ดวิชาล่าอักษรหมึกแห่งเขาเทพอารักษ์แยกตัวหนีออกไปสามทิศทาง เหล่าผู้เล่นที่เหลืออยู่ณที่แห่งนี้จำนวนน้อยได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ละคนเริ่มหันหน้ามองสำรวจ เสียงหัวเราะแปลกๆนั่นมาจากที่ใด ไม่ช้าก็มีคนตะโกนถามกันว่าใครกันคือผู้หัวเราะในช่วงที่ความสนใจยังไม่ชัดเจน หยดหมึกก็พุ่งกระโจนขึ้นจากผิวดินก่อตัวเป็นร่างน้ำหมึกสีดำ บุรุษผู้หนึ่งวิ่งก้าวโบกมือก่อนสลัดคราบน้ำหมึกปรากฏเป็นบุรุษใบหน้าน่าเกลียด หัวมีรอยบากปากเบี้ยวตาเขฟันเหยิน ผมม้วนรุงรังราวกับไม่เคยสระผมมาสิบปี ไอ้พวกโง่ ข้าจอมโจรโสโครกขอตัวไปก่อนนะตัวเองกรากกรากกรากจำไว้หากต้องการให้เทพจอมโจรผู้นี้ปล้นสิ่งใดเข้าไปที่เพจ ดับเบิลยู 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 โจรสุดหล่ออันดับหนึ่งแห่งใต้หล้า ดอทคอม นะ แม้เวลาเช่นนี้หลิวเช่อก็ไม่ลืมโฆษณาธุรกิจของตัวเอง ทุกเวลาช่างเป็นเงินเป็นทองจริงๆ หลิวเช่อมุดตัวกระโดดซัดอาวุธเวทไปที่กลุ่มคนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มยันและมีดสั้นพุ่งไปกลายเป็นนกเพลิงบ้าง พยัคฆ์อักษรหมึกบ้าง ของเหล่านี้คืออาวุธยันที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งทั้งนั้น แต่มันกลับมีราคา ค่าที่ไม่ธรรมดาเลย หากคิดเป็นเงินในโลกจริงหนึ่งแสนหยวนคือต้นทุนขั้นต่ำในการสร้างยันออกมาแต่ละใบ หากแต่ถ้าหาซื้อในตลาดมืดมิได้สร้างเอง ยันหนึ่งใบราคาสิบล้านหยวนก็ยังมี หากแต่หลิวเช่อไม่สนใจ เวลานี้ผลกำไรที่ยิ่งใหญ่รอมันอยู่ กลุ่มผู้เล่นที่เป็นผู้บำเพ็ญระดับปรมาจารย์หลายสิบคน บ้างร่างระเบิด บ้างร่างกระเด็นกระดอน บางส่วนก็วุ่นวายต่อสู้กับสัตว์อักษรที่ก่อร่างใหญ่โต พร้อมตะโกนเสียงแผดดัง เจ็บปวดหัวใจกันไม่หยุด บางส่วนก็รีบหยิบไพ่จิต อุปกรณ์เวทที่เอาไว้สื่อสารของเหล่าผู้บำเพ็ญ จับยัดและกัดปากไป พร้อมงึมงำงึมงำส่งเสียงจิตไป นายท่าน ไอตัวโสโครกจอมโจรตัวเหม็น แท้จริงมันซ้อนแผนพวกเราขอรับ แท้จริงมันสำเร็จร่างอักษรหมึกแห่งเขาเทพอารักษ์ถึงระดับสีแพร่งพรายแล้ว มันแยกร่างได้ถึงสี่ร่าง ร่างแยกทั้งสามล้วนเป็นตัวปลอมของมันทั้งหมด ตัวจริงมันอยู่ที่นี่ขอรับ พวกท่านรีบกลับมาจับตัวเร็ว ส่วนตอนนี้อ้อ หนึ่งบุรุษถูกพยัคฆ์อักษรตบร่างกระจุย หลังกระอักเลือดสองสามคำ มองร่างที่ขาดครึ่งของตัวเองได้อีกสองสามอึดใจ ร่างของมันก็กลายเป็นฝุ่นเทาจางหายไป ตอนนี้เหล่าผู้ได้รับเสียงจิตต่างงงงัน ตอนนี้แต่ละกลุ่มผู้เล่นและสมาคมเกมต่างๆ ก็ส่งเสียงจิตถามกันถึงร่างจริงของไอ้จอมโจรตัวโสโครกกันหมด กังซิ่วและกวนเชี่ยหนิงที่กำลังเร่งเหยียบนภาใช้เคล็ดวิชาตัวเบาไปยังร่างหมึกณทางทิศเหนือ ตอนนี้ทั้งสองต่างต้องหยุดก้าว ตัวยืนหยิบอยู่เหนือยอดไม้ พร้อมส่งเสียงจิตกลับด้วยความโกรธแค้นหลังจากถูกหลอกครั้งแล้วครั้งเล่า หลิวเช่อตอนนี้ยิ้มล่า ในที่สุดมันก็มาถึงประตูมิติแห่งแดนเทพล่วงหล่น ในโลกแห่งเกมเทพอมตะนี้ว่ากันว่าในหมู่ เอ็น พี ซี หรือตัวละครเนื้อเรื่องหลักทั้งหลายนั้นจะเรียกประตูมิติเหล่านี้ว่าดินแดนแห่งเทพผู้ร่วงหล่น ซึ่งแทนความหมายของการอุบัติของมิติประหลาดต่างๆ ซึ่งมันเกิดจากเทพในอดีตที่ตายไป สมบัติใดๆของพระองค์ที่เก็บอยู่ในห้วงมิติบ้าง โลกใบเล็กในกายบ้าง ที่หายสาบสูญไปหลังจากตายไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดๆ วันหนึ่งมันจะปรากฏขึ้นอยู่ในรูปของห้วงมิติที่บิดเบี้ยว หรือวงเวทประตูมิติที่ไม่สมบูรณ์เช่นนี้ อย่างมิอาจจะระบุหรือควบคุมได้ ว่ากันว่าในมิติเหล่านี้จะมีเจตจำนงแห่งเทพสถิตอยู่ อย่างเช่นในเขตมิติแห่งดินแดนเทพลุ่งหล่นแห่งนี้ ตัวตนที่มีระดับฐานพลังปราณและพลังวิญญาณที่สูงกว่าระดับมหาปรมาจารย์ขอบเขตฟ้าดินเป็นหนึ่ง ไม่อาจจะเข้ามาภายในได้ ไม่เช่นนั้นคนผู้นั้นจะถูกพลังลึกลับปิดอัดจนตาย แต่ถ้าคนผู้นั้นมีพลังยิ่งใหญ่จนเกินไป หรืออาจจะเทียบเท่ากับเทพผู้ล่วงลับเจ้าของห้วงมิตินี้ หากพระองค์ก้าวเข้ามาในห้วงมิติแห่งนี้ มิติจะบิดเบี้ยว แตกสลายหรือหายไปตลอดกาล ทำให้สมบัติภายในหายไปด้วย กว่าจะปรากฏอีกครั้งอาจจะเนิ่นนานจนยากเกินบรรยาย ดังนั้นผู้อยู่ในขอบเขตสูงส่งจึงส่งเหล่าภูตวิเศษซึ่งเป็นชื่อเรียกของผู้เล่นในเกมเทพอมตะให้มาทำหน้าที่บางอย่างแทน ส่วนชื่อเรียกภูตวิเศษนั้นมีความหมายแฝงบางอย่างนั่นคือไม่ตายและเป็นอมตะ ทุกครั้งที่ภูตวิเศษถูกสังหาร หากจิตดับเมื่อไหร่ ร่างจะกลายเป็นกลุ่มควันและหมอกสีจาง ก่อนจะจางหายไป จากนั้นก็จะถือกำเนิดใหม่ณวงเวทกำเนิดของเทพบรรพกาลหรือเสาวิญญาณวิญญาณจุติณสำนักน้อยใหญ่ต่างๆที่มีเสาวิญญาณอยู่ สิ่งนี้ทำให้สำนักน้อยใหญ่ในเกมเทพอมตะจึงมอบงานเสี่ยงตายให้กับภูตวิเศษหรือผู้เล่นอย่างไร้กังวล ย่า ใครอยากตายก็เข้ามา หลิวเช่อแผดเสียงดังก่อนจะวิ่งเข้าใส่ประตูมิติที่เหลือ ไม่อีกกี่ร้อยก้าวก็จะไปถึงแล้ว นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ